ถามมันไหมว่ามึงหนีกันเพราะอะไร
เพราะว่า
มึงชนกันทำไม
มันชนกันปุ๊บแล้วมันก็หลบมันชนกันมันจะเดินชนกันแล้วเรามาถามหัวหน้าบอกหัวหน้าทำไมมดมันต้องเดินชนกันเขาบอกมดมันไม่มีลูกตา
อ่ะ เออ
แล้วเราก็ถามว่าหัวหน้ามีลูกตาป่ะหัวหน้ามันไม่ชนกับผมอ่ะ ถึงก็นอนดูมดนะ ขังบางคนมันและคนไปไม่มีอะไรเลยอ่ะเรารู้อยู่ว่าชีวิตการขังซอยข้างบนเนี่ยมันเป็นยังไงเราอยู่มาสามเดือนเรารู้
ครับ นะฮะก่อนที่เราจะเข้าใจอ่ะเราไปสัมผัสมาก่อนแล้วเราถึงรู้การคิดการอ่านการที่ความที่อยากได้อะไรเราจะรู้เลยไม่ต้องให้บอกถูกไหมฮะก็แสดงว่าบนซอยเนี่ยก็เหมือนน้องของน้าหมูหมดเลย
ใช่ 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 ใช่
จากที่ไม่รู้จักก็จะมารู้จักในการที่แบบว่าน้าหมูส่งข้าวส่งแกงส่งอะไรมันก็คือว่ากลายเป็นคนที่เอาง่ายๆผู้มีพระคุณอ่ะนะอย่างว่านะมันเป็นอะไรที่แบบว่าได้ใจพวกที่เป็นพวกเกเร
ใช่ ใช่ โอ้และน้องๆพวกนี้รักนะทุกคนไม่มีการที่จะไม่รักรักทุกคนลงมาปุ๊บเดี๋ยวมันไปแล้วเราก็ใจหายเหมือนกันอยู่ๆปุ๊บเดี๋ยวมันไปแล้วมันก็ไปลงแดนแล้วแต่ก็คิดอีกทีมึงคงไปไม่นานหรอกเดี๋ยวมึงก็กลับมาหากูอีก
มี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 ความเอ่อมีความอะไรพิเศษกับคนไหนไหมใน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 การที่ที่สัมผัสมาอย่างบางเดี่ยวอย่างแกะโพธิ์ดำ
ก็มีความสนิทสนมมากที่สุดคือแก่โพดำบางเดี่ยวสวัยบางวานเนี่ยเราอยู่
อันนี้นะ ครับ